เป็นเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีครับ ผมก็หาหลายข่าวมากนะ แล้วก็คิดว่ามันไม่พูดไม่ได้อะนะ ชั่วโมงนี้ก็คงต้องพูดถึง บี ที ซี นะครับ ตัวอื่นเขาก็ต้องวิ่งตามลูกพี่ เพราะว่าลูกพี่ใหญ่เพิ่งทำ all time high ไปอีกแล้วนะ ใครที่สายแช่ง บี ที ซี หรือบอกว่าให้ออกเนี่ย ตอนนี้ก็อาจจะโดนล้อกันอยู่นะครับ เพราะว่า เอ่อ Bitcoin ก็ทำ all time high ไปอีกแล้วที่
หมอนสุขภาพ เทมซอฟรุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ ซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอีกแล้วนะครับ ก็สมชื่อ เอ่อ ที่เรียกว่า เดือน Uptober นะ เนื่องจากว่าย้อนหลังกลับไป สิบสอง ปีเนี่ย ในเดือนตุลาคมเนี่ย ถือว่าเป็นเดือนที่ราคา Bitcoin มักจะปรับราคาขึ้นนะ เป็นแนวโน้ม ซึ่งในปีนี้ก็เป็นตามเทรนด์นะครับ ก็คือตุลาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น นอกจากนี้เองเนี่ย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะขึ้นไปแตะทำ all time high นะ แต่ว่ามันก็มีการปิด สัปดาห์ไปที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันห้าร้อย something นะ ก็ถือว่าย่อก็น้อยนะ อืม นั้นราคาที่ขึ้นจากช่วงอาทิตย์ก่อนที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ขึ้นมาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เนี่ย ก็ต้องพูดว่าเพียงในเวลาแค่หนึ่งสัปดาห์ก็ขึ้นมากว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นการพุ่งแบบว่า แหม to the moon กันเลยทีเดียวนะ จำได้ว่า เอ่อ เราน่าจะพูดคุยกันเกี่ยวกับ บี ที ซี กันมาตั้งแต่ราคาหมื่นกว่านะ ตอนนี้มันแสนกว่าแล้วอะ มันขึ้นมา สิบ เท่านะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าดีใจกับเพื่อนๆทุกคนครับที่ ดี ซี เอ หรือว่าวางแผนมาอย่างดีนะ แล้วก็ได้ เอ่อ ผลตอบแทนที่เป็นกอบเป็นกำนะครับ ทีนี้มาดูกันนิดนึงว่าอะไรบ้างที่มันเป็นปัจจัย เพราะว่า บี ที ซี เนี่ยมันทำ all time high มาหลายรอบ แล้วรอบนี้มันแข็งแกร่งพอหรือเปล่า มีอะไรสนับสนุนกันบ้างนะ มา มาดูกันนิดนึงว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยแรกเลยก็คือกระแสของเงินไหลเข้าของกองทุน อี ที เอฟ ครับ ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะ สัปดาห์ที่แล้วนะกองทุน อี ที เอฟ Bitcoin เอ่อ ในอเมริกาเนี่ยมีเงินลงทุนมหาศาลกว่า สามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ถือเป็นสัปดาห์ที่ดีที่สุดเป็นอันดับสองหลังจากที่เปิดตัวนะ แล้วมันมีความเชื่อมั่นจากกองทุนด้วยโดยเฉพาะ Fidelity กับ BlackRock นั่นเองนะ ที่มีการ ไหลเงินเข้ามาเพิ่มเติมใน อี ที เอฟ อย่างที่สองก็คือ เอ่อ government shutdown นะ การปิดทำงานของรัฐบาลสหรัฐ เนื่องจากว่าเงินไม่พอใช่ไหม มันส่งผลครับที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยหันมามองว่า Bitcoin น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยอีกตัวหนึ่ง อืม กลายเป็น Safe Haven นะ คุณเจฟเมย์ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของบริษัท เอ่อ ของตลาด บี ที เอส อี เนี่ยก็เผยว่านักลงทุนกำลังมอง Bitcoin เป็นทางเลือกในการกระจายการลงทุน นอกจาก เดอลลาร์สหรัฐแล้วก็พันธบัตรก็คืออ่ะนั้นถ้าเกิดว่าเธออ่อนแอฉันก็ไปหาที่พึ่งนอกจากทองก็เป็นบิตคอยน์นั่นเองและอย่างสุดท้ายครับเป็นปัจจัยส่งเสริมเลยก็คือค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่าลงครับ ตัวดัชนีค่าเงินดอลลาร์ สหรัฐเนี่ยลดลงมากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่ต้นปีนะก็ถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างแย่นะในในหลายๆทศวรรษแต่ว่ามันอาจจะเป็นแผนของคุณ โดนัลด์ทรัมป์ก็ได้ที่ต้องการให้ราคาดอลลาร์เนี่ยไม่แพงจนเกินไปจะได้ส่งออกได้ง่ายนะแต่ว่ามันก็ส่งผลแหละครับเพราะว่า ปัญหาต่อมาก็คือตัวดอกเบี้ยเองก็อยากที่จะให้ลดด้วยนะมันก็เลยยิ่งกระหน่ำทำให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงอีกทำให้ต้นทุน ใน บิตคอยน์ เนี่ยยิ่งดึงดูดความสนใจได้มากยิ่งขึ้นนะอย่างที่หลายๆคนที่เป็น Bitcoiner เขาพูดว่า บิตคอยน์ ก็ ราคาเท่าเดิมคนที่มันอ่อนแอลงมันคือดอลลาร์ต่างหากนะยิ่งดอลลาร์อ่อนตัวลงเท่าไหร่มันก็ยิ่งส่งผลแบบนี้แหละไอ้ค่า ดี เอ็กซ์ วาย นั่นแหละครับที่ยิ่ง ต่ำเตี้ยเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ บี ดี ซี เนี่ยกระโดดขึ้นนะอ่ะมาวิเคราะห์กันนิดนึงแล้วกันว่าในมุมมองผมเนี่ยแล้วก็ในมุมมองของนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยเขามองกันว่ายังไงก็ต้องบอกว่าการพุ่งครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การพุ่งแบบประเดี๋ยวประดาวแล้วหรือชั่ววูบชั่ววาบเพราะว่าหลายนักวิเคราะห์เขาก็เชื่อว่าจุดหมายปลายทางใหม่ที่กำลังจะไปถึงของ Bitcoin น่าจะขึ้นไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ นักวิเคราะห์คริปโตอย่าง Credit Bull Crypto ใน ไม X เองเขาก็บอกว่าการทำ All Time High ครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างมีพลังมากๆนะแล้วก็เป้าหมายเนี่ยที่เขามองก็แสนห้าเหมือนกับนักวิเคราะห์หลายๆคนนะครับ แล้วเขาก็มีการ ชี้แจงมาว่าอาจจะมีการถอยบ้างนะเพราะว่ามันก็คงไม่ได้แบบว่า all time high แล้วก็ all time high กันไปเรื่อยๆนะก็อาจจะมีการที่จะถดถอยมาอยู่ในโซนที่ หนึ่งแสนแปดพัน ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน อันนี้ก็เป็นแนวรับสำคัญละกันนะว่าเอ่อเรียกว่าต้านเอาไว้ นะครับเอ่อซึ่งถ้าเกิดมาอยู่ในราคาแบบนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสอันดีสำหรับหลายๆคนนะอันนี้ทางคุณเอ่อ Credit Bull Crypto เขาก็พูดไว้ว่าถ้าเกิดลงมาตรงนั้นเนี่ยน่าจะมีหลายคนเนี่ยพุ่งเข้าไปซื้อเนาะอ่ะนอกจากนั้นเองก็ยังมีคุณชาลเอ็ดเวิร์ดนะครับผู้ก่อตั้ง Caprio Investment เนี่ยเขาก็ออกมาทำนายครับว่าการทะลุที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็มีโอกาสครับที่จะเร่งความเร็วนะครับทำให้ขึ้นไปแตะที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ด้วยความรวดเร็วและก็สิ่งที่น่าสนใจอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะว่ามันไม่ใช่การเคลื่อนไหวในการ เก็งกำไร อย่างเดียวแล้ว เพราะว่ามันมีเงินที่ไหลเข้ามาในฝั่งของกองทุน โดยเฉพาะกองทุนรอบนี้ไม่เหมือนรอบที่แล้วในช่วงโควิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นกองทุนของสถาบันการเงินดั้งเดิมไง ที่ค่อนข้างสนใจแล้วก็หลายๆรัฐบาลรวมถึงรัฐบาลของอเมริกาเองเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญนะเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ อี ที เอฟ นะครับ ล่าสุดเห็นเมืองไทยกำลังจะมี อี ที เอฟ เกี่ยวกับกองทุน อี ที เอฟ ของของ Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency หลายตัวกำลังขอขออนุญาตอยู่หรือว่ากำลัง hearing กันอยู่ฮะเดี๋ยวยังไงมีข่าวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันละกันและที่น่าทึ่งไปกว่านั้นครับก็คือ เอ่อเรียกว่า Market Cap ของ บี ที ซี เนี่ยมันแซงหน้า Amazon เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ขึ้นมาเรียกว่าแซงเอ่อ Amazon แล้วก็ขึ้นมาอยู่เป็นอันดับอันดับเจ็ดของโลกครับมีมูลค่าตลาดกว่า สองจุดห้า trillion ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือ สองจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะก็ต้องบอกเลยครับว่าแหมขึ้นมาแข็งแกร่งจริงๆนะอ่ะสรุปนิดนึงแล้วกันนะในมุมมองผมนะก็ต้องบอกว่ามันมีแรงหนุนเข้ามาหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินที่ไหลเข้ามาของ อี ที เอฟ นะดอลลาร์ที่อ่อนตัวลงเอ่อสถานการณ์ของเดือน October ที่เรียกว่า Uptober ด้วยนะแล้วก็มีแนวโน้มตามฤดูกาลอยู่แล้วเนาะทำให้โอกาสที่จะทะลุ แสนสามคงได้เห็นในเร็วนี้แล้วก็แสนห้าเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้หรือว่าภายในสิ้นปีนี้อาจจะได้เห็นเนาะอ่ะใครที่เชียร์ก็เชียร์กันต่อไปครับสายแช่งก็คงตอนนี้เงียบๆหน่อยแล้วกันเนาะอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับมันก็มีโซนลับที่ค่อนข้างชัดเจนนะอยู่ที่แสนแปดพันกับแสนหนึ่งหมื่นแปดพันนะครับก็ใครมองโอกาสหรือว่ากำลังมองมันคงไม่ได้ร่วงกันแบบหนักๆเหมือนในอดีตแล้วนะเพราะว่าหลายๆคนเริ่มเห็นศักยภาพของ Bitcoin นะครับอย่างไรก็ตามครับต้องบอกก่อนว่าตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีความผันผวนสูงแล้วก็ราคาเนี่ยสามารถปรับตัวได้อย่างรุนแรงนะครับแล้วก็รวดเร็วจริงๆทั้งนี้ทั้งนั้นครับอย่าลงทุนเกินกว่าที่คุณจะรับความเสี่ยงได้แล้วก็ควรศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านก่อนการตัดสินใจทุกครั้งครับรายการนี้ไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะครับว่าคุณควรจะต้องทำยังไงหรือว่าควรจะซื้อเหรียญอะไรนะหรือว่าควรจะซื้อ Bitcoin ตอนไหนแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเป็นการรวบรวมข้อมูลจากหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนชาวคริปโตเคอเรนซีแล้วก็หวังว่าจะชื่นชอบรายการที่ผมทำนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าถูกใจมากๆกดปุ่มจอยหรือว่าร่วมสนับสนุนสินค้าจาก เอฟ เอ็น ได้ทุกแพลตฟอร์มที่ผมแปะเอาไว้นะก็ขอบคุณมากๆครับรายการของเราได้รับการสนับสนุนจาก Temsoft by เอฟ เอ็น นะก็มีหมอนตัวใหม่ก็คือ ทรี ดี Orthopedic ใบนี้นะใครที่ยังไม่ได้หาซื้อมาใช้ก็ฝากกดไปตามลิงก์ที่ผมแนะนำด้วยนะครับเพราะเป็น Sleep Gadget ตัวจริงของจริงที่สามารถวัดค่าได้จาก Sleep เอ่อวัดค่า Deep Sleep ได้จริงจากพวก Smart Watch ได้เลยนะครับ อย่างผมเองนี่ก็เพิ่งอัปเกรดมานะ ตัวใหม่ล่าสุดของ Huawei เลยอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากให้ผมทำรีวิวตัวนี้ก็ฝากบอกแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะได้ทำรีวิวนาฬิกาเรือนนี้ด้วย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ แล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจครับ แล้วกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมได้ในวันพุธครับ สวัสดีครับ
หมอนสุขภาพ Temsoft รุ่น ทรี ดี Orthopedic หมอนที่จะช่วยยกระดับการนอนของคุณ เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่น หรือปวดต้นคอ หมอน ทรี ดี Orthopedic จาก Temsoft ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับสรีระแบบ Ergonomic ช่วยลดการตึงของต้นคอ และทำให้หลับลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยนวัตกรรม Cooling Genesis ที่สามารถดูดความร้อนออกจากศีรษะ และทำให้การนอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น สามารถเพิ่ม Deep Sleep ได้สูงสุดอีก สี่สิบห้า นาที ด้วยดีไซน์ที่โค้งเว้ารองรับสรีระของศีรษะและต้นคอ ไม่ว่าจะเป็นการนอนแบบหงาย ตะแคง หรือนอนคว่ำ ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการหลับลึกได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ทุกแพลตฟอร์มตามที่ผมแปะลิงก์ไว้นะครับ